สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จัดเครดิตกันเข้ามาที่ 5,000 บาทเลยนะเอามา ขอเล่น bet สูงแล้วกันวันนี้หลังจากที่เราแบบทยอยเล่นแบบทุนน้อยทุนแบบกระปิดกระปอยกันไปแล้วนะ <laughs> ก็ใช้คำว่ากระปิดกระปอยนะมาทุน 5,000 ขอวัด bet 200 เลยแล้วกันวันนี้นะ ใจใหญ่นิดนึงนะ ปึ๊บโอ้ยเราก็ไม่ต่อด้วยเป็นไงเรา ห้าวจัดอุ้ยเนี่ยกวินมาเต็มหน้าเลยอีกก้อนเดียว ไม่ทุบด้วยแต่ว่าเราจะไปต่อไหมอ่ะ มาเอาวะเผื่อมันมานะทุกคน มันก็ไม่แน่นะเผื่อมาเผื่อมันทุบให้อ่ะ เผื่อน้องทุบ ยังไง โอ้โห ไม่ทุบก็ไม่เป็นไรแล้วมั้งทุกคนหรือจะรอให้มันทุบอ่ะ เฮ้ย ไหลนอกแบบ โอ้โห ไม่ต้องทุบแล้ว เอาแค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันต่อๆไปนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ดีกว่าเนาะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ